สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับนับสู่ช่อง ค่อยบอกจะแล้วครับนะ ก็ ผมได้เข้าไปฟังพระอาจารย์คนพูดไลฟ์สด ซึ่งผมตีความหมายแบบนี้ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกเนาะ ความหมายของพระอาจารย์คนที่พูดมาเนี่ยคือเหมือนน้อยใจผม นะครับ คือ ผมขอบคุณนะครับที่พระอาจารย์ทำให้ผมได้ มารู้จักกับลุงกับป้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆอันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์นะครับนะในสิ่งที่พระอาจารย์ออกมาพูดเหมือนท่านน้อยใจ ผมดูแล้วเหมือนพ่อแม่น้อยใจลูกนะครับ ผมจะพูดอย่างนี้ มันจะผิดไหมครับ การที่พระอาจารย์พาผมมารู้จักกับลุงกับป้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมณตอนนั้นและจนถึงตอนนี้ นะครับ แต่สิ่งที่ผม ก็มีสิ่งที่ผมน้อยใจพระอาจารย์พลเช่นกัน ในเมื่อพระอาจารย์พลพาผมมารู้จักตรงนี้ ได้มาร่วมทำธุรกิจต่างๆนานากับลุงกับป้าเนี่ย ผมไม่เคยลืมบุญคุณตรงนี้นะครับไม่เคยลืม แต่การที่ผมเข้ามาอยู่ลุงพลโดยการที่พระอาจารย์พลพาเข้ามา2 ปีกว่าเกือบ3 ปี ผมรักเขาไปแล้วผมศรัทธาผมชื่นชอบไปตัวเขาสองคนไปแล้ว เราเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันไปแล้ว แล้ว อยู่มาวันหนึ่ง พระอาจารย์ด้วยความน้อยใจออกไปจากตรงนั้น ออกไปด้วยความน้อยใจต่างๆนานา แล้วก็โดนโซเชียลก็นำโจมตี ทั้งที่ผม กับลุงก็พยายามที่จะ แก้ปัญหาด้วยการที่ผมได้แก้ปัญหาด้วยการที่โทรไปอ้อนวอนหลายๆคนว่าอย่าฟาดพระอาจารย์นะซึ่งผมนับถือ ซึ่งผมเคารพรักท่านก็มีพระคุณกับเราแต่ตรงนี้เราไม่เคยลืม เสร็จปุ๊บพระอาจารย์ออกไปก็ ออกมาแซะลุงแซะป้า ซึ่ง ไอ้ผมก็หนักใจ นะครับหนักใจบอกตรงๆเลย ผมก็หนักใจ ในสิ่งที่พระอาจารย์ทำแบบนั้น หลังจากนั้นปุ๊บพระอาจารย์ก็เอาคนนู้นคนนี้เข้ามา คนที่เป็นศัตรูพวกผม เป็นศัตรูกับนายช่างเข้ามาซึ่ง ผมก็มองแล้ว ว่า ไม่ใช่แล้ว แต่พระอาจารย์ก็มีคำพูดว่า พระอาจารย์มีคำพูดว่า เขาเข้ามา พระอาจารย์ไม่สามารถห้ามเขาได้ แต่เราเลือกที่จะคบได้ เราห้ามเขาได้ครับเราห้ามเขาไม่ได้ครับแต่เราเลือกที่จะคบได้นี่คือสิ่งที่ผมก็น้อยใจเหมือนกัน แต่มาถึงณตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ ในว่าความคิดของผมเนี่ย ความคิดของผมคือ ก็ห่วงท่านไม่อยากท่านมาในโซเชียล เพราะโซเชียลมันแรงและตอนนี้ผมเห็นในหลายช่องเข้าไปในคอมเมนต์เยอะเยอะมากๆซึ่งผมก็เห็น ในคอมเมนต์ตรงนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน ผมก็ไม่ได้ว่าคอมเมนต์ก็ด่าผมเวลาผมพูดถึงพระอาจารย์คอมเมนต์ FC ผมก็ด่าพระอาจารย์ซึ่ง FC พวกผมก็รับไม่ได้กับสิ่งที่พระอาจารย์ออกไปจากลุงกับป้าแล้วก็ไปแซะเพื่อน ซึ่งเพื่อนสองคนก็เป็นคนที่ผมเคารพนับถือเหมือนพี่เหมือนน้อง พระอาจารย์เคยถามความทุกข์ของผมไหม ว่าผมทุกข์แค่ไหนแล้ววันนี้พระอาจารย์ออกมาพูดเหมือนทำนองน้อยใจ พระอาจารย์เคยถามผมหรือเปล่าล่ะสิ่งที่พระอาจารย์เคยทำที่ก่อนๆมาถ้าเท้าฟาร์มแล้วมันยาว ผมก็เลยไม่อยากเท้าฟาร์ม เพราะว่าเท้าฟาร์มไปก็จะหาว่าเอาเรื่องเก่ามาพูดใหม่ ซึ่งผมไม่อยากไปเท้าฟาร์มหรอก ให้ดูในปัจจุบัน นะครับ ให้ดูในปัจจุบันนี่คือในมุมมองผมส่วนพระอาจารย์ในพูดในสดผมไม่อยากจะมาโต้โยงโต้แย้งหรอกซึ่งผมอยากให้ท่านอยู่มาแม่ของท่าน นะครับไม่อยากให้ไป เข้าไปอยู่ในท่ามกลางดราม่าเพื่อให้ตัวเองเนี่ย โดนกระแสโซเชียลโจมตี นะครับผมขอหลายๆช่องหลายๆช่องก็เห็นแก่ผม ที่จะไม่ฟาดพระอาจารย์ หลายๆช่องที่ผมขอไป แต่ถ้าไม่ติดผมนะครับผมเชื่อว่าพระอาจารย์โดนเละแน่ๆ พระอาจารย์ยังไม่หยุด เพราะฉะนั้นในวันนี้ ผมก็บอกตรงนี้เลยว่าผมก็น้อยใจพระอาจารย์พลเหมือนกัน น้อยใจครับ ใครมั่งไม่น้อยใจนะครับ พาเราไปอยู่ตรงนั้น กับทิ้งพวกเรามา ทิ้งพวกเราผมก็หนักใจพออยู่แล้ว แต่กลับมาแซะเขาสองคน คนที่ผม ชื่นชอบแล้วก็ เขาทำให้เรามีอาชีพ ที่ดี มีรายได้จาก YouTube เราอยู่เขาก็เป็นความผูกพันไปแล้ว พระอาจารย์ลองถามไหมว่าผมมันทุกข์ไหม เครียดไหม ถามว่าผมอยากออกมาตอบโต้พระอาจารย์พลไหมล่ะครับผมไม่อยาก สังเกตไหมว่าผมจะออกมาไลฟ์สดตอบโต้พระอาจารย์พลก็ต่อเมื่อที่มันหนักจริงๆ และผมก็รู้จริงๆว่า มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับพระอาจารย์พล ซึ่งผมก็รู้ไม่ใช่ผมไม่รู้ นะครับ แล้ววันนี้ ผมบอกกับพระอาจารย์พลตรงนี้เลยว่า พระอาจารย์พลน้อยใจผมเป็นฝ่ายเดียวแหละครับ พระอาจารย์ลองคิดไตร่ตรองดูให้ดีกับสิ่งที่มันผ่านมา พระอาจารย์ทำอะไรกับผมไว้บ้าง ซึ่ง ผมก็ เป็นลูกศิษย์ ที่อยู่กับท่านมานาน ท่านทำอะไร ไว้ ผลสุดท้ายมันก็มาลงที่ผม หลายคนก็พยายามที่จะโยง นะครับ หลายคนพยายามที่จะโยงเรื่องนี้มาหาผม ซึ่งเอาเป็นว่าท่านจะคิดยังไง มันเป็นสิ่งของท่านแต่ในมองผมผมไม่อยากให้พระอาจารย์ออกมาในโซเชียล นะครับ ผมไม่อยากให้พระอาจารย์ออกมาในโซเชียลเลย เพราะว่า โซเชียลเนี่ย ถ้าเราเล่นในทางที่ดีมันก็ดี แต่ถ้าเราเล่นในทางที่มันไม่ดี มันก็จะมีผลเสียกับเรา นะครับ เพราะฉะนั้น ผมณตอนนี้นะครับนะณตอนนี้ผม อยากให้ท่าน คิดไตร่ตรองให้ดี กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นะครับ ผมไม่อยากไปนึกความหลัง นึกแล้วมันก็เครียด ทุกวันนี้ผมก็ปัญหาเยอะ นะครับถ้าท่านเข้าใจดี เยอะ ผมต้องแก้ไปทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะ ผมกำลังจะโดนโซเชียลโจมตีในอนาคตผมก็ไม่ได้สนใจ แต่ผมยึดมั่น